เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ต้องโดนจับแล้วโดนจับ
สวัสดีครับพี่น้อง บอยตีสาข้ามครับ
มีสองรายด้วยกันคุณผู้ชมครับมาติดตามกัน
มื้อนี้เราได้รับแจ้งมาครับ
นะครับ
เชฟนบมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดกับเฮ็ดกับห่างหนูครับ
เมื่อเช้านี้นะฮะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางออกปฏิบัติการตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาคดีค้า
สำเร็จครับเขาเจ้า นบว่าสิออกไปห่างหนูครับมื้อนี้
ที่ได้ก่อเหตุลวงเด็กชายถ่ายคลิปโป๊
ห่างหนูแล้วได้ว่า
โพสต์คลิปขาย
ถ่ายภาพเหตุการณ์มาให้เราเบิ่งนะครับ
ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ สามารถจับกุม
เดี๋ยวไปดมภาพไปไปชมภาพเหตุการณ์ของเชฟนบกันครับ
ผู้ต้องหาได้สองรายรายแรก ชื่อนายวรเมธ
ที่ไปหาหนูครับ
เจ้าของร้านเกมนะฮะอันนี้เขาปลอมตัวเป็นสาวสวยบนแอปหา
ตามไปดูครับ
อ้าว มื้อนี้ผมสิเบิ่งยาวๆไปเลยครับกับสิ่งมื้อนี้ กับสิ่งทำงานนะไม้ไม้บางหันเนาะวิดีโอ บางหันนี่ เดี๋ยวผมอัดอัดพร้อมกัน ตอนนี้ได้ได้สามแล้วครับได้สามมีแต่ บักไงเลย มื้อนี้ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้านะครับนี่ ได้สามแล้ว เดี๋ยวผมไปเบิ่งยาวๆไปเลยบัดนี้กับสิ่งกับสิ่งครับกับสิ่งทำงานมื้อนี้ ประเดิมแรกแหกมันฤดูกาลนี้เลย ผมสิมานี่ให้เบิ่งยาวๆไปเลยบัดนี้ เออมียางยามเดี๋ยว ติดตามกันตอนต่อไป โอ้มาสองเลยครับมาสองเลยบัดนี้ติดเลี้ยนกันเลยครับบัดนี้กับซิ่งกับซิ่งตัวนี้ ไงเลยเนี่ยไงครับนี่ ตัวนี้ กับซิ่งกับซิ่ง ออกงานมือแรกครับ นี่ดีตัวนี้ เพีย กดโคกครับกดโคกตัวนี้ กับซิ่งทำงานครับกับซิ่ง กับซิ่งทำงานครับ ออกมือแรกครับออกงานมือแรกเลยนี่ มือแรกแหกมันครับกับซิ่งกับซิ่ง ว่าตายติดกกหางนะท่านกับซิ่งติดกกหางนะเบิ้งอันนี้นะครับนี่ กับซิ่งติดกกหางนะท่านกับซิ่งโอ้ใส่สวยใส่สวย เดี๋ยวสิอ่านแต้มนะพี่น้องไปเลย